โอเคทุกคนวันนี้มาเล่นสปังกี้ของเทดีกว่า อืม น่าจะตัวอะไรดี อ่ะ อ่ะ เออ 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 อันนี้คือโหลดจาก Play Store นะ ไม่ได้โหลดจาก Google Play เอ้ยไม่ใช่ อันนี้โหลดจาก Google Play Store เลยนะ ไม่ได้โหลดจาก Google ตัวต่อไป อ่ะ มาดิ โป๊ะ โป๊ะตึงตึงโป๊ะจะได้ปุ่งโอเค ตัวต่อไป โอเค เออ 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 นี่โอเคโอเค โอเค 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 ตัวต่อไปเลยหุ่นยนต์หน้าโง่ โอเค โอเคยอดเยี่ยม ตัวต่อไป เนี่ย โอเค ลบก่อนดีกว่า ต่อไปเป็นแมว เออ โอเค เสียงไม่ค่อยได้ยินแมวดีกว่า ลบออก โอเค ปิดไว้ก่อนเถอะ ต่อไปเป็น โอเคได้อยู่ต่อไปเป็นแบตเตอรี่ อือฮึโอเค โอเคสวัสดี ต่อไป เขียนไง โอเคเป็นอย่างนี้ ต่อไปหมี ต่อไปเป็นแนวข้างล่างบ้างพระอาทิตย์ อ่ะ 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 อะไรอะตัวอะไร แป๊บแป๊บแป๊บโอเค ต่อไปต้นไม้ โอะโอเค ต่อไปเป็นพระอาทิตย์ โอเค ทีวี คอม โอเคลบ เมื่อกี้เล่นน้องแบ็คพิงไป เฮ้ยเยอะๆต่อไป โอ้ โอ้เสียงโบส โอเคต่อไปเป็นเอ่อ มายากลใช่ไหม เอาเสียงไปอ่ะอ้าวอ่ะเอ้ยอ้าว โอเคต้องออกไปละ อ่ะ เอ้ามันก็ยังไม่หาย เอาเอาไงเนี่ย โอเคช่างมันเถอะ อ่ะ ตัวละครเปลี่ยนไหม โอ้ตัวละครเปลี่ยน โอ้ โอ้เสียงหัวใจเต้น โอ้เสียงหัวใจเต้น โอเคเสียงหัวใจเต้นตึกตึก โอเคโอ้ โอ้โดนมัดคอ โอ้ทุกอย่างเปลี่ยนไปมากเลย อันนี้มันโอ้ยังไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ โอเคเสียงมันมัน มันต่ำลงนิดนึง โอ้ นึกว่าหอยทาก ต่อไปมีแมว โอ้แมวก็ไม่ค่อยเปลี่ยน โอเคได้ยินเสียงอยู่นิดนึง โอเค ต่อไปเป็นหัวถังของเรา อ้าวโดนกัดหัว อ้าวต่อไปเป็นแบตเตอรี่แบตเตอรี่เป็นไง โอ้แบตเตอรี่ยิ่งเอาเข้าไปใหญ่อีก ต่อไปโอ้โห โอ้น่ากลัว ว้าย โอเค คิดว่า ปิดเสียงตัวนี้ก่อน โอเคส่วนเสียงตัวนี้เป็น อ๋อเสียงเหมือนเหมือนเพลงกล่อมเด็กอะ หรือว่าเป็นเพลงในเกมอื่นที่มันเป็นเกมสยองขวัญนี่แหละ โอเค โอเคลบออกดิ โอเค ต่อไปเป็น น้องหมีของเรา โอ้โห น้องหมีไหวไหม โอเคต่อไปเป็นพระอาทิตย์โอ้โห โอ้ ปีโน โอ้เปียโน ต่อไปเป็น อะไร โอ้ โห โห อะไรก็มาโอ้ ใครหายอ่ะเด็ก เด็กหรือผู้ใหญ่อ่ะ มาเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยตามหา ยอกยอกโอเคต่อไปโอ้โห โอ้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 โดนพรสิตปะเนี่ย เอาไปนายอำเภอโอ้ นายอำเภอโดนโดน โดนยิงปืน ทะลุหัวเลย เจ็บสมองไหมครับนายอำเภอ โอเค โอเคต่อไปเป็นเนี่ยโอ้ โอเคเดี๋ยวฟังหน่อยดิ เอออ่ะ โอ้รู้สึกว่าตัวหนังสือมันมันออกทีวีนะ เขาเรียกว่าทีวีอะไรกันไม่รู้ว่าโอเคเลย โอเคต่อไปเป็นหมา ถ้าเกิดหมาลืมทำตั้งแต่ อัน เวอร์ชันธรรมดาก็ขอโทษด้วย เอาใส่โอ้ โอเค โอเค โอเคต่อไปเลยโอ้ โอเค อืมเอาเกิน ต่อไปเป็นวัวของเรา โอ้บทก็ไม่ค่อยเสียงเท่าไหร่ โอ้บทก็เสียงไม่ค่อยเสียง ถ้าเกิดเราเอา เสียงเนี่ย เอ้ยไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยอะ โอเคเสียง โอเคนะเอาจริงๆจบคลิปแค่นั้นแหละ